ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคนไทยทั่วโลก ก็มาเจอกันวันนี้วันที่เท่าไหร่ 24 24 25 26 27 28 ก็ 28 วันนะคะ เดือนนี้ก็คงจะเร็วขึ้น มีนาข่าวของเราใจจดใจจ่อเราไม่ลืมนะคะพี่น้อง ข้อมูลข่าวสารของ จากฝ่ายแสงของท่านโดนัลด์ทรัมป์ที่บอกว่ามีนาจะเริ่มที่จะ เขาเราให้ข้อมูลเกี่ยวกับ เตียงเม็ดเบ็ด รอดูกันแล้วกันงานนี้จะไปถึงไหนนะคะพี่น้องประมาณนั้นท่านโดนัลด์ทรัมป์ก็คงเป็นห่วงประชาชนมากกับ การสูญเสีย ชีวิตของผู้บนโลกใบนี้ด้วยวัคซีนนะคะพี่น้องที่เยอะแยะแต่แปะแต่ละประเทศร่วงกัน เป็นใบไม้เลยคือเอาไม่อยู่เบรกไม่อยู่แล้วประมาณนั้นเบรกอยู่ได้ก็คืออะไรเตียงเม็ดเป็ด การกวาดล้างตอนนี้จากประเทศไทยก็คงจะ ชัดเจนมากขึ้นนะคะพี่น้อง นั่นหมายถึงอะไรผู้ช่วยความมั่นคงในประเทศจีน มาเหยียบแผ่นดินไทยนี่ถือว่า บ่งบอกให้ชัดเจนว่า เครือข่ายขบวนการของ คนจีนหรือคอมมิวนิสต์หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย 80% ก็จะเป็นคนจีนใช่ไหมคะพี่น้อง คนไทยหรือคนอื่นๆเนี่ยก็เป็นแค่ ลูกจ้างหรือถูกหลอกไปทำงานให้แล้วมันก็บังคับ ให้ทำงานตามคำสั่ง เครือข่ายเจ๊กพวกนี้เห็นไหมมันหัวมันนี้มันใบ้มากหัวมันเนี่ย เขาเรียกว่าฉลาดในทางการโกงฉลาดในทางที่ไม่ดีพูดฉลาดในการทำลายประชาชนหรือคนทั่วโลก ไม่ได้แตกต่างชน เผ่าอิสราเอลหรือชนเผ่าชาวยิวปลอมเนี่ยพี่น้อง ที่ไปอยู่ที่ไหน อยู่ที่โซนตะวันออกกลางก็คอยทำลายสงคราม เกิดสงครามจากการ support ของ เครือข่ายที่เราบอกมาตลอดก็คือเท่ากับเท่ากับเท่ากับลอดชาย จะองค์กรไหนก็ช่างในโลกใบนี้ปัจจุบันไม่มีการ เขาเรียกว่า ไม่มีองค์การไหนที่จะ ลอยนวลค่ะพี่น้อง องค์กรต่างๆที่เกิดขึ้นคือมองไปแล้วเนี่ย คือสรุปไปเลยก็ว่าได้ นั่นคืออยู่ภายใต้ของ เครือข่าย 13 ตระกูลที่มีอำนาจ ที่เป็นหุ่นเชิด ของตระกูลออร์ซินี นั่นคืออย่างเครือข่าย ไอ้จอร์จโซลอสที่คุมเมนหลักแบบติดกับประชาชนเลย ประชาชนประเทศนั้นจะ ก็เราจะเงียบสงบหรือไม่เงียบสงบ ขึ้นอยู่กับไอ้จอร์จโซลอสหมดเพราะว่ามันเป็นคนคุม การเงินในนามองค์กรทั้งหมดที่มันสามารถเอาเงินจากองค์กรหรือสิทธิมนุษยชนหรือ USAID เนี่ยออกมา ได้แบบสบายๆ แล้วก็กระจายทุนเหล่านี้ออกไปตามประเทศต่างๆ เพื่อ support ฐานของเขาให้แน่นขึ้น นั่นคือหนึ่งในนั้น พี่น้องคุณอย่าไปใส่ใจกับสื่อหลักนะ สื่อหลักจะเป็นสื่อจุดสุดท้ายที่จะถูกทำลาย และสื่อหลักที่เกิดขึ้นในหน้าจอทีวีเป็นสื่อของจอร์จโซลอสทั้งหมด ที่คุมสื่อทั้งหมดบนโลกใบนี้ 700 ช่อง 707 ช่อง และช่องอิสระ 279 ช่อง ต่อหน้าเราจะบอกว่าอิสระคำว่าอิสระเนี่ย พี่น้องก็ทราบว่าเขาสามารถเอาข่าวจริงข่าวอะไรออกมาได้หมด คือสามารถไปจับ detail ออกมาได้หมด แต่มันแค่เป็นในนาม แต่ 279 จอร์จโซลอสคุมโดยตรงเลย เป็นการจับเป็นการอะไรพี่น้อง ดักจับนักข่าวที่จะเอาข่าวจริงออกมาเยอะเกินไปก็ไม่ได้ เพราะนั้นนักข่าวเนี่ยที่ออกไปหาข่าวตามสถานการณ์ทั่วโลก ที่มีเหตุการณ์แรงๆนี่จะตายทุกปีโดยเฉพาะโซนยุโรปคิดดู โดยฝรั่งเศสนี่เจอบ่อยเพราะเครือข่ายโคโลนีของฝรั่งเศสเนี่ยมันจะอยู่โซนทวีปแอฟริกาใต้ที่ติดระหว่างโซนตะวันออกกลางใช่ไหมครับพี่น้องประมาณนั้นแถบมาลีแถบก็เราซูดงซูดานแถบอะไรพวกเนี้ยที่เกิดสงครามบ่อยๆเนี่ยนั่นแหละค่ะพี่น้องนักข่าวแถบยุโรปนี่จะตายแทบทุกปี เพราะฉะนั้นฝรั่งเศสเนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยเขาจะมีวันอาลัยกับวันประจำคือวันสำคัญของนักข่าว ประมาณนั้นเขาจะไปอาลัยในสถานที่สาธารณะเป็นประจำทุกปี นี่แหละเราก็ไปถึงบางอ้อว่าทำไมนักข่าวที่ยุโรปเนี่ยมันตายบ่อยนัก แล้วก็ตายทุกปี นั่นหมายถึงมันโฆษณาออกไปเฉยๆคุณจะไปเก็บข่าวที่ไหนอะไรยังไงก็ได้ เห็นไหมพี่น้องว่าการจับประกันหรือการอะไรเนี่ยที่แหกออกทางทีวีนี่เยอะแยะแต่แปะ อันนี้เป็นแผนการของการทำลายโลกมนุษย์โดยตรง คนบริสุทธิ์ซวยตลอดแม้กระทั่งนักข่าวที่ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องไปอะไรพี่น้อง เอาความจริงออกมากก็ถูกเก็บ เห็นไหมพี่น้อง แล้วก็สื่อหลักของเขาก็คือสื่อ CNN ที่เป็นสื่อที่เขาเรียกว่าข่าวเนี่ย มันเอาออกมาเนี่ยมันจะตบตาคนตลอดภาพที่เกิดเหตุการณ์น่ะพี่น้อง มันจะเอาภาพเดียวที่สามารถ ออกโชว์ประชาชนชาวโลกได้มันจะรีตรงนั้นแหละถ้าภาพนั้นเป็นภาพที่สยดสยองให้คนกลัวมันจะรีแล้วรีอีกแต่รายละเอียดต่างๆที่เกิดอย่างอื่นเนี่ยพี่น้อง มันจะเก็บน้อยมาก มันจะถ่ายทอดน้อยมากพูดง่ายๆซะ หลังจากนั้นก็รีอันนี้เป็นการสร้างข่าวให้คนกลัว แล้วก็พี่น้องให้ความจริงไม่ก็โลว่าไม่กี่เปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆนี่คือสื่อที่เขาจะต้องเก็บทีหลัง อ่ะนี่คือเชื่อมโยงกับองค์กรทั้งหมดหนึ่งในนั้นประเทศไทยศูนย์ใหญ่อยู่กรุงเทพ แล้วสื่อในประเทศไทยแล้วพี่น้องจะเอาความจริงจากเขาเนี่ย มันได้เหรอในเมื่อว่าจอร์จโซลอสเป็นคน support ทั้งหมด แล้วก็องค์กรต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเยอะมากในประเทศไทย เรา ตัวหนังสือที่เขาเอาออกมาเครือข่ายของไอ้จอร์จโซลอสเนี่ยมีเครือข่ายไหนมั่งเนี่ยมันตัวเล็กมากเชลี่ไม่สามารถที่จะบอกพี่น้องได้จำได้คือประชาไทยที่เทเลอร์เลย ประชาไทยคือพรรคการเมืองที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่แล้วไอ้จอร์จโซลอสนี่ก็ตั้งให้เป็นทุนให้ support ให้อย่างน้อยก็มีฐานเงินให้แล้ว 1.7 ล้านใช่ไหม ไม่ธรรมดานะคะพี่น้อง นี่คือเขาเรียกว่าขบวนการที่ทำให้สถานการณ์โลกแต่ละประเทศนิ่งไม่ได้ ต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นหมดรุ่นนี้ก็ต่อรุ่นใหม่รุ่นใหม่คือวิวัฒนาการของเขาคนกลุ่มเหล่านี้จะสร้างตามเขาเรียกว่ารัฐสมัยเกิดขึ้นยุคไฮเทคมันก็เอาไฮเทค มันต้องมีสงครามทางไซเบอร์ขึ้นมา สงครามทางไซเบอร์นั่นคือเป็นสงครามที่อันตรายสามารถปั่นหัวผู้คนบนโลกนี้ให้เชื่อแล้วก็ตามด้วยสื่อ มันจะ co กันหมดทำไมสื่อถึงอยู่ภายใต้เครือข่ายของมันหนึ่งนั้นอุตสาหกรรมบันเทิงก็ใช่ เห็นไหมครับพี่น้องมันตามด้วยสื่อมีเดียทั้งหมดใครคุมไอ้จอร์จโซลอสคือมันคุมเราได้หมดเลย นี่คือสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ทางเดียวคือตื่นรู้และไม่ใส่ใจ แล้วหันเข้ามาหาช่องข้อมูลข่าวสารที่ประชาชนเขารู้เขาเรียก basic พื้นฐาน ของข่าวที่จะเอาออกถ่ายทอดออกมาให้พี่น้องได้ฟัง basic พื้นฐานของโลก ข่าวการ reset ประมาณนั้นค่ะพี่น้องคนที่ไม่ใส่ใจจริงๆเนี่ย คุณจะจบปริญญาเอกปริญญาโท เขาเรียกว่าอะไรพี่น้อง จุดนั้นเขาเรียกว่า ถ้าคุณไม่อยู่ในกระบวนการที่เราทำงานเนี่ย forget it forget it เลยระดับไหนก็ช่าง คุณจะกลายเป็นคนที่อะไรพี่น้อง เขาลดล้าสมัยไปทันทีเพราะว่าโลก อินเทอร์เน็ตหรือข่าวสารเนี่ย มันเขาเรียกมัน active มากมันมาไกลแล้วค่ะพี่น้องมันถึงเส้นทางที่เราจะ โบกธงแค่นั้นจบ นี่คือจุดที่คนที่เขาตื่นรู้ แต่ถ้าคนที่ยังงมงายอยู่กับหน้าที่การงานตัวเองเช้าเย็นเช้าเย็น คุณไม่ยอมเจาะข่าวสาร จากช่องอื่นๆ หรือเทเลกอกเทเลแกรมพวกนี้บางคนไม่รู้แม้กระทั่งเทเลแกรมนะคะพี่น้อง บางคนเนี่ย YouTube ยังเข้าไม่เป็น บางคนยังไม่มีว่าเฮ้ย YouTube มึงเข้ายังไง ไม่เขาเรียกว่าไปไม่เป็นก็มีเยอะแยะแต่แปะนะคะพี่น้องเพราะเขาไม่มีเวลาที่จะมาใส่ใจกับเขาเรามีเดียประมาณนั้น คือถ้าบางคนเนี่ย Facebook ก็ไม่ยอมโหลด ไม่มีเลยแหละ ถ้าคนที่ไม่เจาะแสวงหาใส่ใจจริงๆนี่ ไปไม่รอด เขาก็จะหลงเชื่ออยู่ใน ระบบการปกครองเก่าๆกลายเป็นทาสของพวกนี้อีกต่อไป นี่คือจุดหนึ่งที่เราอยากให้พี่น้องตื่นรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยหนึ่งในนั้นประเทศไทยเนี่ยเตรียมการกวาดล้างเต็มที่ ใช่ไหมคะพี่น้อง คนเจ๊กคนจีนมันเยอะใช่ไหม เจ้าหน้าที่พนักงานเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถึงขนาดสั่ง พอเข้าเมียนมา ทลายทั้งหมดแล้วก็ไปเจอบ่อนอีก ถึงขนาดสั่งเครื่องบินเตรียมเนี่ย16เที่ยวเนี่ยมันธรรมดาเหรอครับพี่น้อง คุณดูสิว่ามันธรรมดาเหรอ16เที่ยวเนี่ย จากประเทศจีนอ่ะคิดดู แล้วอีกตระกูลหมิงเนี่ยหนึ่งในนั้นหัวโปกเนี่ยเขาก็จับไปแล้วแล้วตระกูลนี้จะเป็นตระกูลที่ใหญ่มาก เลยคือ มันคงสั่งกันแล้วแหละนิสัยสันดานของเจ๊กจีนคอมมิวนิสต์ พ่อมึงตายลูกรับ ลูกตา เขาเรียกว่าลูกรับหลานรับเป็นช่วงๆขบวนการพวกนี้ถ้าไม่กวาดล้างจริงๆไม่จบค่ะพี่น้อง นี่คือสันดานแก๊งเครือข่ายมาเฟียแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วมันมีเงินไอ้หัวแก๊งใหญ่นะ ที่เราเห็นเนี่ยอยู่ในช่องคนเนี้ย มันเชื่อมโยงกับขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ขบวนการที่เปิดบัญชี ไอ้คนเนี้ยเป็นระดับผู้บริหารบริษัทอุตสาหกรรมใหญ่ในประเทศจีนมันโกงเงินนะครับพี่น้อง ขบวนการเครือข่ายธุรกิจสีเทา 8,000 ล้านตอนนี้ก็ พยุงแขนมันเข้าสู่แดนประหารคุณดูซิว่านักธุรกิจประเทศจีนเนี่ย กับเครือข่าย แขกยิวเนี่ย มันจะไปแตกต่างอะไร ไม่ได้แตกต่างกับพรรคนักการเมืองพรรค เดโมแครต ไม่ได้แตกต่างพรรคการเมืองในยุโรปที่กำลังมีการเลือกตั้งที่เขาจะวางแผนล่อเหยื่อของคนในเยอรมันเนี่ยพี่น้องคุณอย่าลืมว่าสถานการณ์ยุโรปตอนนี้เพียงเป็นแค่การสั่งการจากท่านโดนัลด์ทรัมป์ที่จะเล่นงานเกี่ยวกับขบวนการที่โกงเงิน โกงเงินภาษีโกงเงินองค์กรที่ใช้ในนามองค์กรแล้วพี่น้องเงินนั้นไม่ไปถึงมือคนที่จนจริงๆแล้วเงินเหล่านี้มันไปตกอยู่ที่มือใครเพราะหนึ่งในนั้นเราบอกแล้วว่าองค์กรโลกทั้งหมดมากองอยู่ที่สหภาพยุโรป ทีนี้คนที่เกี่ยวข้องมันเชื่อมโยงกับนักการเมืองขบวนการการเมืองของคนในยุโรปทั้งหมดที่เชื่อมโยงกันไหนมั่ง ทั้งสวิสระบบการงอการเงิน หรือเยอรมันเนี่ยไอ้จอร์จรถชายมันก็มีก็เราว่าราชนิกูลมันอยู่กองอยู่ที่ยุโรปเนี่ยพี่น้องไม่เหลืองานเนี้ยแล้วนักการเมืองอีแมงเกลแมเกลแองเกลแมเกลหนึ่งในนั้นเจ้าหลังก็คือลูกสาวของไอ้ ฮิตเลอร์ เจ้าหลังก็เป็นอะไรพี่น้อง adopt พูดง่ายๆว่าอยู่ในมดลูกเทียมแล้วก็ออกมานั่นแหละมาเลี้ยงโตเลี้ยงใหญ่ก็สร้าง คนพวกนี้เป็นผู้นำของประเทศเยอรมันเพราะหนึ่งนั้นไอ้รถชายนั่งเทเลอร์นั่ง ราชนิกุลรถชายค่ะพี่น้องที่เชื่อมโยงกับ ไอ้ราชนิกูลของอังกฤษประมาณนั้นอ่ะนี่คือราชนิกูลของยุโรปในประเทศเยอรมนีทีนี้มาดูต่อข่าว ข่าวเมื่อวานนี้เราไปต่างจังหวัดพี่น้องเดี๋ยวดูข่าวก่อนว่าที่เหลือเมื่อวานเนี้ยมีอะไรมั่ง เนี่ยนะฮะ โอเค go ahead เทียบพี่น้องโอเคมาดู <coughs> มาเกี่ยวกับดินน้ำลมไฟสักหน่อยเอาแบบธรรมชาติก่อนเขาบอกว่าในพระไตรปิฎกพระพุทธองค์ทรงจัดลำดับนะคะพี่น้องว่าเป็นยังไง เขาบอกว่าธาตุสี่ว่าดินน้ำลมไฟซึ่งต่างจากคนทั่วไปมักท่องว่าดินน้ำลมไฟที่มันเป็นยังไง ลำดับนี้ไม่ใช่เพียงการเรียงตามอักษร แต่สะท้อนถึงวัฏจักรของชีวิตมันจริงนะคะพี่น้อง อย่างลึกซึ้งตั้งแต่การเกิดจนถึงดับ น่าอัศจรรย์ที่วิทยาศาสตร์พบว่าเป็นจริงตามลำดับของการพัฒนาและการเสื่อมสลายของร่างกาย การเกิดหมายถึงอะไรพี่น้องตามลำดับคือดิน แล้วก็ตามมาด้วยน้ำ ตามไปด้วยไฟ และลมใครอธิบายได้อธิบายประมาณนั้นเชลลี่ไม่ชำนาญนะ ธาตุดินมาต่อ นั่นคือ เขาอธิบายแล้ว ธาตุดิน มีการอธิบายแล้วใครที่ไม่ทราบว่าดินน้ำลมไฟหมายถึงอะไรมาเรียนรู้ค่ะพี่น้อง ธาตุดินคือจากพ่อแม่ รากฐานแห่งชีวิต ธาตุดินทุกชีวิต เริ่มต้น จากสิ่งที่เล็กจนมองไม่เห็นเมื่ออสุจิ และไข่ผสานกัน เซลล์แรกถือกำเนิดขึ้น แบ่งตัวเป็นล้านล้านหน่วยก่อเกิด หนังเนื้อหนัง กระดูกอวัยวะเป็นโครงสร้างที่จับต้องได้อันนี้เข้าใจนะคะพี่น้อง ทีนี้ธาตุน้ำเป็นยังไง ธาตุน้ำสายธารแห่งชีวิต เพียงไม่กี่สัปดาห์ อันนี้ธาตุน้ำแสดงว่าเลือด ธาตุดินคือผู้เป็นแม่พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเชอรี่ก็นี่แหละเท่าก็เรียกว่าแก่จะเข้าลงแล้วเพิ่งรู้รายละเอียดได้ยินแต่ดินน้ำลมไฟแค่นั้นแต่ดินน้ำลมไฟเนี่ย เรา ตีความหมายยังไม่แตกฉานนี่อันนี้รายละเอียดชัดเจนค่ะพี่น้อง ธาตุน้ำสายธารแห่งชีวิตก็คงจะเป็นเลือด เพียงไม่กี่สัปดาห์แรกเลือดหยดแรกเห็นไหมพี่น้อง เริ่มไหลเวียนหัวใจเต้นเป็นจังหวะอันนี้ธาตุน้ำสูบฉีดสารอาหารไป ทั่วร่างกายน้ำคร่ำโอบอุ้มทารกเห็นไหมธาตุน้ำมันเชื่อมโยงอะไรมั่ง ให้ความชุ่มชื้นและปกป้องจากโลกภายนอก ฮอร์โมนเดินทางผ่านของเหลวในร่างกายกระตุ้นพัฒนาการของอวัยวะทุกส่วนแน่เข้าใจนะพี่น้องด้านสุขภาพนะ ทีนี้มาดู ธาตุไฟพลังแห่งชีวิตหมายถึงอะไร จิตใจหรือเปล่า เดี๋ยวเอามาดูก่อนบอกว่าภายในร่างเล็กๆนี้ พลังเริ่มจุด พลังเริ่มถึงจุด ภายในร่างเล็กๆเนี้ยพลังงานเริ่มถูกจุติ ระบบเผาผลาญเริ่มทำงาน ระบบเผาผลาญระบบการทำงานภายในของร่างกายก็เรียกว่าระบบไฟคือเครื่องจักร ของร่างกายพูดง่ายๆซะ นั่นคือระบบเผาผลาญเริ่มทำงานแปรรูปสารอาหารเป็นพลังงานเป็นพลังความร้อนที่หล่อเลี้ยงเซลล์ อุณหภูมิของร่างกายช่วยให้เอนไซม์ทำงาน เกื้อหนุน กระบวนการสร้างชีวิต ส่ง ทารกดูดซึมสารอาหารจากมารดาผ่านสายสะดือเห็นไหมพี่น้องเห็นไหมชัดเจนหรือยังทีเนี้ยพลังชีวิตก่อตัวขึ้นอย่างสมบูรณ์ นั่นก็คือธาตุไฟก็คือกระบวนการที่จะเขาเรียกว่าสร้างสารอาหารหรือนำสิ่งดีๆเข้าไปหล่อเลี้ยงส่งส่วนต่างๆในส่งเขาเรียกว่าส่งสารอาหารที่มีประโยชน์ทุก ส่งเข้าไปในทุกส่วนของประสาทหรือของร่างกายของคนเราหรือแม้แต่การเลี้ยงลูกมีลูกก็ส่งผ่านท่อเห็นสะดือเห็นไหมพี่น้อง ทีนี้มาดูธาตุลม ลมนี้เป็นยังไง เกี่ยวกับระบบหายใจด้วย ธาตุลมลมปราณแห่งชีวิต แม้นยังอยู่ในครรภ์ทารก ก็ได้รับออกซิเจนผ่านสายสะดือนะคะ เห็นไหมพี่น้อง ลองจินตนาการนะคะพี่น้องจะไปแปลกอะไรจำไว้นะคะพี่น้องบอกปากต่อปากอย่าลบหลู่จากสิ่งที่โบราณทำมาแล้วก็อย่าท้าทายกับสิ่งที่คุณบอกว่าไม่ใช่ไม่เชื่อ สิ่งพวกนี้ มันเห็นได้ชัดเจนทำไม โบร่ำโบราณคนแก่ท่านถึงบอกว่า เวลาตัดสายสะดือ ให้เลือกเอาคนที่ใจดีมีเมตตาหรือคนที่ฉลง